สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิมเชฟทิป Channel สำหรับ EP นี้นะครับมาแล้วใบจริงใบแท้ของเม็ดเดียวเจ๊ฟองเบียร์นะครับ เข้า2งวดติดต่อนะครับสำหรับใบจริงของเจ๊ฟองเบียร์นะครับมาตามกันต่อลุ้นกันต่อนะครับแล้วก็ยังมีแนวทางตัวเลขที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องราวนะครับ แต่ก่อนที่จะรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นแรงใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ เอาละครับมาดูกันที่ใบจริงของเจ๊ฟองเบียร์กันเลยนะครับ งวดที่แล้ว นะครับเจ๊ฟองเบียร์ก็ให้ตัวเลขเข้าตรงนะครับถ้าตัดเล่นก็จะได้89นะครับงวดก่อนก็31นะครับ เอาละครับชุดนี้เป็นใบจริงนะครับที่ทางเจ๊ฟองเบียร์นะครับ นำเสนอเป็นแนวทางให้สำหรับงวดนี้นะครับ16 กรกฎาคมให้เด่น6นะครับ ให้เด่น6วิ่งรูด6นะครับก็จะมี63 65 67เม็ดเดียว60 960นะครับ เม็ดเดียว60 960สำหรับชุด3ตัวนะครับแล้วก็จะมีชุดเด่นชุดรอง ชุดรองนะครับก็คือ561แล้วก็862นะครับไปเทียบกับใบปลอมนะครับใบปลอมต้นงวดนะครับก็ ใบปลอมก็จะมีเด่น8นะครับมี81 85 89 80 308 307 618นะครับ อันนี้ก็คือใบปลอมใบปลอมจริงๆมี2ใบนะครับ ใบปลอมนี้เข้าบ่อยนะครับช่วงนี้เข้าบ่อยนะครับเข้าหลายงวดเหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้วก็ลอง ไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าชอบใบจริงหรือใบปลอมเนาะ นะครับแต่เจ้าตัวก็ มั่นใจนะครับว่างวดนี้น่าจะเข้านะครับสำหรับทางเจ๊ฟองเบียร์นะครับในชุดจริงนะครับ เดี๋ยวไปดูใบปลอมอีก1ใบนะครับเพราะว่า เชฟเคยได้นำเสนอไปในช่วงต้นงวดนะครับว่ามีใบปลอมหลุดออกมา2ใบนะครับเดี๋ยวไปดูอีกใบหนึ่งนะครับ อีก1ใบเป็นเด่น0นะครับมี01 03 09 05เม็ดเดียว705นะครับแล้วก็จะมี307แล้วก็809นะครับ อันนี้ก็คือใบปลอมนะครับใบปลอม นะก็ใบจริงนี่ก็จะมี906นะครับ906เป็นชุดเด่นนะครับมี60เป็นชุด เม็ดเดียว2ตัวนะครับ เอาละครับในช่วงท้ายนะครับก็จะมีแนวทางตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ แนวทางเลขชุดนี้ก็จะเป็นใบพลู ปู่คำแสนนะครับในพิธีเปลี่ยนผ้าห่มหลวงพ่อ นะครับในวันที่ ลุ้นตัวเลขนะครับในวันที่16กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตัวเลขนะครับ ในพิธี นะครับเพราะว่าในพิธีเนี่ยจะมีจุดประทัดด้วยนะครับก็จะมีเลขหางประทัด แล้วก็เลขใบพลูที่ทางปู่คำแสนให้มาเป็นแนวทางสำหรับงวดนี้นะครับ ไปดูกันที่ ใบพลูก่อนนะครับ ไปดูที่เลขใบพลูก่อนนะครับ สำหรับเลขใบพลูที่ทางปู่คำแสนนะครับ เขียนเป็นตัวเลขให้นะครับในใบพลูนะครับ ก็จะมีตัวเลข190นะครับ190แล้วก็13นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็น เลขหางประทัดนะครับ เลขหางประทัดที่จุดในพิธีนะครับ ดูที่เลขหางประทัดก่อนนะครับ เลขหางประทัดนะครับ จะมี ข้างบนเนี่ยเป็น2กับ3นะครับ2กับ3ส่วนด้านล่าง นะครับ ก็จะเป็นเลข3ตัวก็คือ615นะครับ615นะครับ615 915นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ นะตัวเลขคือ615นะครับ615นะใครจะตีลังกาเลข6เป็นเลข9นะครับ ก็ นะครับกันเป็นชุดกันอีกตัวหนึ่งก็คือ915นะครับ ส่วนเลขในใบพลูนะครับก็190นะครับเป็นชุด3ตัว ส่วนชุด2ตัวก็จะเป็น1331นะครับ1331นะครับ เอาละครับ ก็เป็นแนวทางจากทางปู่คำแสนนะครับ หลายๆท่านนี่ก็อาจจะเคยติดตามแนวทางของ ปู่คำแสนอยู่นะครับโดยเฉพาะเลขใบพลูนะครับ ในช่วงท้ายนะครับก็ไปเก็บตกตัวเลขที่น่าสนใจกันหน่อยนะครับอย่างฝันเป็นจริงนะครับก็มาแล้วครบ2ใบนะครับก็คือใบ3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างนะครับมาครบแล้วเรียบร้อยนะครับ ใบ3ตัวบนนี้ก็จะเป็น160นะครับ160แล้วก็ จับคู่ออกมาเป็น2ตัว60 61 10แล้วก็มีชุดกัน64 69และ79นะครับ ส่วนชุด2ตัวล่างก็จะเป็น70 90 92แล้วก็จะมีชุด70 90นะครับเป็น เลขเน้นนะครับ หวยซองสายด่วนนนทบุรีนะครับเม็ดเดียวหางเดียว094 04 09 94นะครับอันนี้ก็คือ หวยซองนะครับหวยซองของสายด่วนนนทบุรีนะครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งเลขดังนะครับ แม่น้ำหนึ่ง ก็แจ้งในไลฟ์สดของทางเจ้าตัวนะครับว่า คนท้องจะให้โชคนะครับก็หลายๆท่านอาจจะทราบแล้วนะครับช่วงนี้แม่น้ำหนึ่งก็กำลังตั้งท้องอยู่นะครับ แล้วก็ทางแม่น้ำหนึ่งนะครับก็ประกาศในไลฟ์นะครับว่าคนท้องจะให้โชคงวดนี้นะครับ เอาไปดูกันแล้วกันนะครับ เลขทางแม่น้ำหนึ่งจะเข้าตรงเข้าแม่นหรือเปล่าสำหรับงวดนี้นะครับเด่น2มี24 29 27 74 79 49นะครับแล้วก็ชุด3ตัว2 4 7 7 4 9นะครับอันนี้ก็คือแนวทางจากทางแม่น้ำหนึ่งนะครับ ท่านไหนหลายๆท่านอาจจะ มีบางท่านนะครับหลายๆท่านนะครับก็อาจจะยังติดตามอยู่นะครับ แต่ถ้าท่านไหนก็ นะครับไม่ ชื่นชอบนะครับก็ปล่อยผ่านได้เลยนะครับ ไปดูกันที่อีกหนึ่งตัวเลขที่ ถือว่า น่าสนใจนะครับก็ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของ คุณตาคุณยายนะครับ ก็ครองรักกันมา70ปีนะครับแล้วก็มา เสียชีวิตในวันเดียวกันนะครับ ก็คุณตาไปก่อนนะครับคุณตาอายุ90นะครับเสียชีวิตในวันที่12เวลา 9:05 น.นะครับ แล้วก็คุณยายก็ เสียชีวิตวันเดียวกันนะครับแต่ว่าก็ห่างออกไป2ชั่วโมงโดยประมาณนะครับก็คือเวลา 11:35 น.นะครับในวัย89ปีนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ นะครับ พูดถึงความรักนะครับของรักกันมา70ปีเนาะ นะครับเอาละครับไป ดูกันที่อีกหนึ่งตัวเลขนะครับนั่นก็คือเลขธูปของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับก็จุดเสี่ยงทายแล้วนะครับงวดนี้ได้452นะครับ452 254นะครับแล้วก็มี แนวทางธกส.นะครับของอาจารย์กรนะครับงวดนี้36 37 38นะครับ แล้วก็ปิดท้ายกันที่ใบฟ้าแล้วก็เลขแอดมิสเตอร์บอลนะครับอันนี้สำหรับท่านเก็บตกให้สำหรับท่านที่อาจจะยังไม่ได้เห็นข้อมูลนะครับก็เป็นใบจริงนะครับของแอดมิสเตอร์บอลนะครับใบนี้ใบจริงนะครับ รวมถึงใบฟ้าของอาจารย์กรนะครับก็ไปตรงกับเลขธูปเลยนะครับตรงกับเลขธูปเลยนะครับใบฟ้านะครับ เอาละครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นแรงใจนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับแนวทางตัวเลขงวดนี้นะครับ ก็หวังว่าจะให้โชคสำหรับท่านที่ได้รับชมนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ